ครับเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมนายสุรเดช จิรัฐิติเจริญวันนี้เองผมขอปรึกษาเรื่องการก่อสร้างถนนเลี่ยงเมืองจันทคามครับ เทศบาลจันทคามอำเภอจันทคามเป็นอำเภอเก่าแก่ตั้งมาเกือบ200 ปีนะครับแล้วก็มีชุมชนเก่าแก่แล้วก็ทางคับคั่ง แล้วก็ทางโครงการสวพบประชาชนภาคตะวันออกนะครับก็เคยไปตรวจเยี่ยมแล้วก็ได้รับการร้องเรียนถึงความเดือดร้อนในการจราจรคับคั่งนะครับแล้วก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้นะครับเมื่อ2 ปีที่แล้วแล้วผมเองก็ได้เรื่องนี้ผมเองก็ได้หารือกับท่านประธานในการประชุมวุฒิสภาครั้งที่ 21 ในวันอังคารที่ 31 มกราคม 2566 นะครับแล้วก็มีหนังสือจากกรมทางหลวงชนบทตอบมาเมื่อวันที่ 12 เมษายน 2566 ท่านประธานครับดูจากแผนภาพนี้นะครับจันทคามเนี่ยมีถนนหมายเลข 3078 ผ่ากลางตลาดเทศบาลจันทคามนะครับซึ่งเป็น2ช่องการจราจรไปยังถนนหมายเลข 33 จากปราจีนบุรีไปอรัญญประเทศซึ่ง2ช่องจราจรนั้นมีนิคมอุตสาหกรรมผ่านนะครับรถบรรทุกผ่านก็ดีนะครับแล้วก็แม้กระทั่งมีรถขนส่งพนักงานรถบัสผ่านก็ดีทำให้ไม่สามารถที่ขยายทางได้เนื่องจากทางเขตทางจำกัดดังนั้นเองจึงเป็นที่มาของการ ร้องขอในการสนับสนุนในการก่อสร้างถนนเลี่ยงเมืองจันทคามซึ่งทางกรมทางหลวงชนบทก็ได้พิจารณาแล้วก็ได้ไปสำรวจแล้วนะครับก็ ซึ่งในการสำรวจเบื้องต้นนะครับกรมทางหลวงชนบทได้สำรวจว่าเส้นทางที่เหมาะสมนะครับเป็นทางประมาณ 2.2 กิโลเป็นทางตัดใหม่600 เมตรนะครับแล้วขยายทางเดิมซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ 1.5 กิโลนะครับแล้วก็ผ่านทุ่งนาและที่ว่างเปล่าของชุมชนซึ่งต้องเวนคืน 54 ไร่และรวมทั้งถึงต้องทำสะพานข้ามทางรถไฟซึ่งปัญหาดังกล่าวนั้นต้องใช้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นจำนวนมากแล้วก็ใช้ต้องมีพรบเวนคืนที่ดินนะครับซึ่งโครงการดังกล่าว2 กิโลกว่าต้องใช้เวลาไม่น้อยกว่า5 ปีในการสำรวจเบื้องต้นระดับหนึ่งในการออกพรบเวนคืนในการตั้งงบประมาณจ่ายค่าเวนคืนในการ สำรวจออกแบบก่อสร้างและก่อสร้างซึ่งไม่น้อยกว่า5 ปีนะครับซึ่งจากการในผมเองในฐานะกรรมาธิการคมนาคมก็สอบถามทางกรมทางหลวงชนบทในความคืบหน้าซึ่งทางกรมทางหลวงชนบทก็ยืนยันว่าเห็นด้วยในการโครงการดังกล่าวนะครับแต่มีเงื่อนไขว่า ให้ทางจังหวัดตั้งแผนพัฒนาจังหวัดซึ่งปัจจุบันนี้ก็ตั้งแผนพัฒนาจังหวัดแล้วนะครับแต่ว่ากรมทางชนบทก็มีเงื่อนไขว่าต้องให้ทาง จังหวัดมีผังเมืองจังหวัดเพิ่มเติมของเมืองประจันตคามท่านประธานครับโครงการดังกล่าวผังเมืองจันทคามของเทศบาลจันทคามนะครับมีความเดือดร้อนก็จริงนะครับแต่ว่าทางเส้นนี้มันนอกเขตเทศบาลจันทคามจึงไม่สามารถที่จะกระทำ ผังเมืองได้จึงเรียนท่านประธานผ่านไปยังกรมทางหลวงชนบทกระทรวงคมนาคมนะครับช่วยเร่งรัดในการสำรวจออกแบบนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าต้องในการสำรวจออกแบบแนวเส้นทางหรือขอบเขตที่ชัดเจนเพื่อที่จะออกพรบเวนคืนเพื่อจะตั้งงบประมาณเวนคืนแล้วก็ก่อสร้างต่อไปซึ่งระยะเวลาดังกล่าวนะอย่างน้อยอย่างเร็วสุดถ้าไม่ติดขัดอะไรตั้ง5 ปีดังนั้นเองก็ฝากท่านประธานช่วย เรียนไปทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยสนับสนุนแล้วก็ดำเนินการโดยด่วนครับขอบคุณครับ